เวลาเราพูดถึงงานอีเวนต์สิ่งที่ตามมานั่นก็คือการใช้ทรัพยากรนะการเกิดของเสียในงานนี้ครับใช้ชื่อว่า Intania Run เนี่ยนะครับเขามีความคิดครับว่าเอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรให้งานนี้มันเป็นงานที่มันมีความยั่งยืนไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเอาละอยากจะให้มันเป็น Carbon Neutral Event สิ่งที่มันตามมาก็คือมันมีกระบวนการอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยนะครับทุกๆวันเสาร์ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการ enviinsider by ดอกเตอร์ O ครับวันนี้ดอกเตอร์ O ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเป็นสื่อกลางนะครับคนเก่าคนเดิมที่จะนำมุมมองแนวคิดนะครับองค์ความรู้ทางด้าน ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็ความยั่งยืนนะครับมาชวน ทุกท่านครับร่วม คิดต่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกท่านครับถ้าวันนี้มีโอกาสได้รับฟังรายการ enviinsider นะครับทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วนะก็เรียนเชิญครับมาเป็นแฟนประจำรวมไปถึงส่งต่อนะครับ อาร์ไคฟ์หรือคอนเทนต์ที่ดีนะครับที่เรามีการสะสมไว้ใน YouTube Channel นะครับก็เข้ามาที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่า enviinsider ท่านจะเจอองค์ความรู้มุมมองแนวคิดต่างๆที่น่าสนใจ เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องราวของความยั่งยืนนะครับเรื่องราวของ climate change นะครับต่างๆจำนวนมากเลยทีเดียวนะดังนั้นก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ น้องๆหนูๆนะครับหรือแม้ทั้งท่านคุณครูครูบาอาจารย์นะที่อยากจะส่งต่อแนวคิดต่างๆพวกนี้นะครับให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเอาละฮะทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยประเด็นที่ดอกเตอร์โอนะครับอยากจะมาชวนทุกท่าน พูดคุยนะครับแล้วก็ มาร่วมคิดนะครับก็ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยอาจจะถือโอกาสนี้โปรโมทนะแล้วก็เล่าให้ฟังถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับที่ ที่ทำงานของดอกเตอร์โอแล้วกัน นะก็ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะก็วันอาทิตย์ครับวันรุ่งขึ้นนะฮะ ก็จะมีงานจัดงานวิ่งนะครับก็เป็นงานอินเทเนียมินิมาราธอนนะครับนะก็ เป็น Intania Run นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางคณะนะครับนะร่วมกับทางสมาคมนิสิตเก่านะก็มีน้องๆนิสิตนะครับร่วมจัดครับ ก็ดร.คิดว่าเป็นงานที่หนึ่งในงานที่ใหญ่มากนะครับนะก็มีคนลงทะเบียนมาร่วมวิ่งเนี่ยประมาณเกือบเกือบ หกพัน คน นะ ด้วยจำนวนคนขนาดนี้ครับนะสิ่งที่มันตามมาเวลาเรามีคนเยอะนะครับแน่นอนครับมันก็จะมีเรื่องราวของการเดินทาง มีเรื่องราวของการใช้พลังงานเนาะ นะครับ การบริโภคนะครับการอุปโภคนะครับการใช้น้ำนะอาหารการกินหรือสิ่งต่างๆนะครับที่ตามมาเพราะว่า เวลาเราพูดถึงงานอีเวนต์นะครับไม่ว่าจะอีเวนต์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะ ยิ่งงานใหญ่นะสิ่งที่ตามมานั่นก็คือ สิ่งต่างๆนะครับการใช้ทรัพยากรนะการเกิดของเสียหรือแม้กระทั่งซึ่งทั้งหมดนี้นะในยุคปัจจุบันก็สามารถที่จะ convert นะหรือคำนวณให้มาออกอยู่ในรูปของคำว่า carbon footprint นะครับได้เกือบทั้งหมดนะดังนั้น ในงานนี้ครับนะที่ ใช้ชื่อว่า Intania Run เนี่ยนะครับนะก็ หกพัน กว่าคน ดร.โอนะครับกับทีมงานก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับเล็กๆนะครับในการ ต่อยอดนะครับทำให้ความฝันนะครับแล้วก็แนวคิดในเรื่องของ Sustainable Plan ของ ท่านคณบดีนะครับท่านผู้บริหารแล้วก็ พี่ๆสมาคมนิสิตเก่าเกิดเป็นจริงนะครับนั่นก็คือ เขามีความคิดครับว่าเอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรอาจารย์โอให้งานนี้ มันเป็นงานที่มันมีความยั่งยืน ทำอย่างไรให้อีเวนต์เนี้ย นะครับคนที่มาร่วมนะครับเขาเขารู้สึกแล้วก็เขาตระหนักว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งนะ ในการที่จะทำให้งานนี้ ไม่ส่งผลกระทบนะครับกับ สิ่งแวดล้อมนะครับหรืออย่างน้อยมันสามารถที่จะ offset นะ ผลกระทบในเชิงของที่เราวัดในเชิงของ carbon footprint นะ ให้มัน ให้มันโอเคได้ไหมให้มันเกิดคำว่า neutral ได้ไหม นะครับก็ดร.โอกับทีมงานนะครับก็มี มีน้องกิมภาวินีนะครับมีลูกศิษย์ปโทปเอกนะครับในทีมเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันทำในการที่จะทำสามเรื่อง นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะนั่นก็คือ เอ่อ พยายามที่จะคาดการณ์ นะครับพยากรณ์หรือ estimate ว่า หกพัน กว่าคนนะครับถ้าเป็นงานวิ่งแบบนี้มีกิจกรรมแบบนี้นะครับมีอาหงอาหารแบบนี้ จะมี carbon footprint เกิดขึ้นประมาณเท่าไหร่ นะครับก็ เราก็ใช้องค์ความรู้ที่เรามีนะครับนะนี่ก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีนะครับท่านก็สนับสนุนเต็มที่นะเราก็ คำนวณนะครับในเชิงของ Carbon Footprint based on การคำนวณที่ทางทางองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกนะครับร่วมด้วยกับการประยุกต์ใช้ guideline ต่างๆของต่างประเทศนะเราก็เอาตัวนี้นะครับมาใช้ในการ estimate นะก็ได้ค่ามากลมๆค่าหนึ่ง นะครับประมาณ แปดสิบ เกือบเกือบเก้าสิบ ตันคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับถามว่า เยอะไหม ก็ต้องบอกงี้ครับว่าหนึ่งตันเนี่ยถ้าต้องการพื้นที่ปลูกป่าในการจะไปดูดตรงนี้นะครับมันก็ต้องการพื้นที่ประมาณสักหนึ่งตันต่อหนึ่งไร่ถึง หนึ่งจุดห้า ไร่ นะครับก็ ก็เป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะครับนะเพราะว่าเฉลี่ยต่อคนจริงๆเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันนะนะมันจะประมาณสักสิบห้ากิโลกรัมครับต่อ คนต่อวันเท่านั้นเองนะก็ดังนั้นไอ้พอเวลาเรามีอีเวนต์มี activity พวกนี้เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็มีอะไรที่มัน top up มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่เราก็ไปช่วยเขาทำนะครับเรื่องที่สองครับ พอเรารู้ นะว่า carbon footprint ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น portion อะไรบ้าง นะครับมันเกิดจากแหล่งกำเนิดอะไรบ้าง เราก็ พยายามที่จะเสนอแนะ นะครับหรือ เก็บเป็นเป็นแนวคิดแล้วกันนะครับว่าจากทั้งหมดเนี่ย แปดสิบเกือบเก้าสิบตันเนี่ย นะเรา ลดอะไรได้บ้าง เราหลีกเลี่ยงอะไรได้บ้าง นะครับหรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะ ทำเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy Recycle อะไรบางอย่างแทนที่มันจะกลายไปเป็นขยะ นะครับมันสามารถที่จะ Circular Economy อะไรอย่างไรต่อได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สองนะครับที่ มีโอกาสไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับมันก็เลยโยงมาถึงเรื่องราว มุมที่สามนะครับที่ทางทีมนะครับก็มีโอกาสไปช่วยแล้วก็พอ step ที่สามเนี่ยเรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่นๆแล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่ดรโอพูดไปครับ หนึ่งในสิ่งที่ที่มันเกิดแน่ๆนะครับแล้วก็ Impact ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เชื่อมโยงกับพฤติกรรมของ นักวิ่งทุกคนนะครับและทุกคนเห็นมันชัดเจนนั่นก็คือขยะที่เกิดขึ้น นะครับนะดังนั้น ในงานนี้ครับก็มีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับกับทางเครือข่ายจุฬา Zero Waste นะครับก็มีทางดร.กอบนะครับที่เป็น เป็นผู้อำนวยการนะครับที่ดูแลเครือข่ายตัวนี้ก็มาทำงานร่วมกันเพราะ การที่เรารู้เรา estimate แล้วเราแนะนำแล้วว่าหลีกเลี่ยงลดทำนู่นทำนี่อะไรบ้างแต่วันจริงมันต้อง action ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่ดร.โอนะครับทำร่วมนะครับกับทางทางทีม Zero Waste เราก็ก็ไปเรียนรู้จากเขานะครับแล้วก็พอดีมีนิสิตนะครับปีสี่ที่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมน้องๆก็เรียนวิชาทำเขาเรียกว่าเป็น Capstone นะครับ Capstone Project กับดร.โออยู่พอดีก็เลยชวนน้องๆประมาณสัก ห้าหก คนเนี้ยครับนะ ให้มาร่วมนะครับในการเก็บข้อมูลศึกษานะครับแล้วก็โฟกัสเรื่องแยกขยะเรื่องการต่อยอดหาที่ไปนะครับในการบริหารจัดการขยะตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เชื่อมโยงไปถึงการที่เราจะลดหลีกเลี่ยงแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ step ที่หนึ่งนะนั่นก็คือ เรามี carbon footprint เกิดขึ้นเนี่ยนะครับประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างดังนั้น สิ่งนี้ครับ action ที่เกิดเนี่ยดร.โอมองว่ามันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะ ปลูกจิตสำนึก แล้วก็ชี้ให้กับ คนที่มาร่วมงานนะครับได้เห็นแล้วก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับน้องๆในกลุ่มนี้ครับที่เข้ามา ร่วมเก็บข้อมูลต่างๆใน Capstone Project เนี่ยจริงๆแล้ว เขาเก็บข้อมูลมาแล้วสองงาน นะครับก็มีงานก่อนหน้าใช้ชื่อว่าเป็นงาน Intania Music Fest นะครับนะก็เป็นงานใหญ่ครับมี จัดที่ลานเกียร์คณะวิศวะจุฬานะครับ ก็มี ศิลปินมานะครับมีน้องอิงค์วรันธรมาตอนนั้นก็ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะมีเกสโนวามา โรโรก็เอาทีมน้องๆเนี่ยครับไปเก็บข้อมูลแล้วก็มีอีกหนึ่งงานช่วงเดือนตุลานะครับงานปิยมหาราชานุสรณ์ไอเดียก็คือว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เก็บเนี่ยครับน้องๆกลุ่มนี้น่าจะ extract นะครับหรือ summary ออกมาเป็น guideline นะครับองค์ความรู้ที่อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหรือครูบาอาจารย์ในอนาคตดร.โอมั่นใจว่าเวลาเราพูดถึงอีเวนต์เนี่ยทุกที่มีอีเวนต์หมด นะก็ น้องๆเขาอาจจะออกมาเป็นบทเรียน บางอย่างนะครับนะก็อาจจะมีโอกาสแชร์ได้ในอนาคตนะครับอันใกล้นะก็น้องโอคิดว่า <coughs> ถ้าเราสามารถร่วมด้วยช่วยกันทำให้อีเวนต์ของเรานะครับกิจกรรมของเรามันมัน clean และมัน green มากขึ้นแล้วก็มีตัว carbon footprint ที่มันลดลงเนี่ยน้องโรคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องดีมากนะครับอีกส่วนหนึ่งครับที่อยู่ใน step สามเหมือนกันนอกจากเราดรนะครับในงานมี involve ทางเครือข่ายจุฬา Zero Waste เอาวิชา Capstone Project มาร่วมนะครับ คาร์บอน ยังไงมันก็เกิดครับและยังไงมันก็เหลือเพราะขนาดเราหายใจออกมันก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เนาะนะครับดังนั้นงานนี้คุณทำเราทำอะไรบางอย่างมันมีคาร์บอนเหลือแน่นอนครับมี carbon footprint ที่มันมัน generate แน่นอนดังนั้นในงานนี้ครับ ทางพี่ๆสมาคมนิสิตเก่านะครับวิศวกรรมศาสตร์กับ นโยบายท่านคณบดีกับผู้บริหารเนี่ยก็เลยบอกว่า เอ๊ะแล้วเราทำอย่างไรให้กิจกรรมนี้ มันเป็น carbon neutral โอ้อันนี้น่าสนใจครับท่านผู้ฟังผู้ชมเพราะว่าการที่เราจะทำให้กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเนี่ยมันเป็น carbon neutral event เนี่ยนะครับมันก็มีกระบวนการครับนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถโปรโมทได้เนาะนะครับว่าของฉันก็ neutral นะครับดังนั้น พอรับโจทย์มานะว่า เอาละอยากจะให้มันเป็น carbon neutral event สิ่งที่สิ่งที่มันตามมาก็คือก็ต้องมาคิดแล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่า มันมีกระบวนการอย่างไร มันมีขั้นตอนอย่างไร ที่จะทำให้ทั้งหมดนี้งานนี้นะครับมันได้โลโก้ นะเพราะว่าองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกนะครับหรือเจ้า ที จี โอ เนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ให้มานะครับแล้วก็เป็นการแบบยืนยันแล้วก็ยอมรับโดยเขาว่ากิจกรรมนี้นะครับ เป็น carbon neutral event ที่จะเกิดขึ้นนะฮะพูดมาถึงตรงนี้ โดโดมั่นใจว่าหลายท่านน่าจะอยากรู้แล้วเอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรนะอาจารย์โอถ้าอยากจะให้กิจกรรม ของผมขององค์กร ของเราเนี่ยมันเป็น Carbon Neutral Event นะครับ มีด้วยกันอยู่ห้า step ครับนะซึ่งดรโอก็กับทีมงานนะครับอันนี้ต้องขอบคุณน้องกิมภาวินีอย่างเยอะอย่างมากเลยนะก็เป็นลูกศิษย์ปอเอกอาจารย์ นะที่ fight for เรื่องนี้และขอบอกครับว่า ใช้เวลาในการทำ ไม่ถึงสามวัน นะครับในการทำทั้งหมดนี้นะครับมีห้าขั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่ง นั่นก็คือต้องมีการ estimate นะครับต้อง estimate carbon footprint ที่เกิดขึ้นนะครับตาม guideline ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทางเราเนี่ยมีการ estimate ตัวนี้ไว้แล้วอันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่สองครับ เมื่อ estimate เสร็จแล้วก็ต้องมีการส่งใบสมัครนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลที่เรา estimate พวกนี้ครับให้กับทางองค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจก เขาก็จะรับข้อมูลตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณาครับนะอย่างน้อยก็ประมาณสัก สองสาม วันนะครับถ้า ถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องไม่ได้ผิดหลักการนะครับทางอบก.เขาก็จะ accept นะครับแล้วก็รับการลงทะเบียนแล้วก็สามารถที่อย่างน้อยนะฮะให้เรามา โปรโมทนะครับหรือเริ่มที่จะพูดได้ ว่ากิจกรรมนี้จะเป็น Carbon Neutral Event นะ นะครับดังนั้นอันนี้คือ step ที่สองครับ step ที่สามครับ ในการที่ทางอบก.นะครับเขาจะออกโลโก้มาให้เนี่ย มันต้องการ step ที่สามซึ่งอาจจะต้องเชื่อมโยงกับสองต่อสามนิดหนึ่งนั่นก็คือ เราหรือผู้จัดงาน นะก็คงจะต้องมีการประสานกับทางผู้ทวนสอบอิสระ นะครับหรือถ้าภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าเป็น verifier ซึ่งเป็น third party ต้องเป็นบุคคลที่สามนะครับเพราะว่า เราทำมาเองอบก.เขาก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้ยังไงเนาะนะครับดังนั้นเราก็จะต้องไปเชื่อมโยงกับผู้ทวนสอบอิสระนะที่ได้รับการยอมรับนะหรือมีพูดง่ายๆก็เป็นนิติบุคคลนะครับที่มีใบ cert มีการยอมรับจากทางอบก.นะให้มาเป็นผู้ทวนสอบอิสระ นะครับดังนั้น step ที่สามครับนะเราก็ต้องทำงานร่วมกัน กับทางผู้ทวนสอบอิสระ นะอย่างจริงจังว่าเอ้ย ขอคำแนะนำจากเขาหน่อยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่ง ในกระบวนการที่เรา estimate ไปนะครับระหว่างก่อนหน้าที่มันจะเกิดงานเนี่ยเขามีอะไรแนะนำนะครับหรือคอมเมนต์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น step ที่สาม ส่วน step ที่สี่ครับนะนั่นก็คือ วันงานแล้วครับ วันงานจริงๆเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยถ้าพูดถึง งานที่ต้องทำนะครับ มันอาจจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในขั้นตอนที่สี่ครับนั่นก็คือวันงานพูดง่ายๆก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่มีคนมา หกพัน กว่าคนเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะวันนั้นจะเป็นวันที่จะต้องมีการ เก็บข้อมูลจริง เก็บหลักฐานจริง นะครับแล้วก็มีการยืนยันผลมีการ assurance ข้อมูลยกตัวอย่างเช่นยกตัวยกตัวอย่างนะครับ มีการใช้แก๊สหุงต้มเท่าไหร่ หกพัน กว่าคนเขาเดินทางมาอย่างไร มีการใช้ไฟฟ้าอย่างไร มีขยะเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง นะครับมีการ ใช้ ทรัพยากรเพื่อแจกข้าวแจกของแจกถุงแจกเสื้อแจกบิ๊บอะไรอย่างไรแค่ไหน ดังนั้น ในวันจริงที่เกิดขึ้นนะครับมันต้องการโดยเฉพาะใน step ที่สี่เนี่ยมันต้องการการทำงานหนัก การร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งแน่นอนครับว่าเครือข่ายจุฬา Zero Waste นะครับน้องๆนะครับนิสิตที่คณะวิศวะจุฬาซึ่งเขาก็มีชมรมมีทีมที่เขาสนใจเรื่องนี้ นิสิต Capstone Project ของดรโอ ต้องทำงานเรื่องนี้หนักมากนะครับในการที่จะ collect นะครับ Data พวกนี้ร่วมกับพี่ๆทางสมาคม เพราะพวกนี้ต้องดีไซน์ก่อนนะครับในการที่จะรู้ว่าเขามาอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการเดินทางนะ อันเนี้ย คือ step ที่สี่นะครับก็พรุ่งนี้แหละครับนะก็คงจะเป็นวันที่เราต้องทำงานเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับส่วน step ที่ห้าครับนะ นั่นก็คือ เมื่อมีข้อมูลแล้ว นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทาง ผู้ทวนสอบอิสระครับนะเพราะว่าทางทางผู้จัดงานพวกเราเนี่ยก็จะส่งข้อมูลข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับให้กับทางผู้ทวนสอบอิสระเขาทวนสอบอีกครั้งหนึ่งว่าครบถ้วนไหมขาดเหลืออะไรไหมนะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับนะเขาก็จะ ส่งต่อนะครับถ้าทุกอย่างโอเคนะครับนะก็จะส่งต่อให้กับทางอบก.นะครับและก็จะบอกว่า เอาละข้อมูลทั้งหมดเนี้ยปริมาณของคาร์บอนฟุตปรินท์ที่คาดการไว้ตอนแรกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมันใกล้ๆกันไหมมันขาดเหลือไหมนะครับมันต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าใกล้กันและไม่ได้หลุดอะไรกันมากนะ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปนะครับเพื่อให้เกิดความเป็น carbon neutral Event นะครับนะเมื่อผู้ตรวจสอบอิสระกับอบก.รับแล้วโอเคแล้วเนี่ยนะนั่นก็คือการที่ หน่วยงานเจ้าของงาน จะต้องไปหาคาร์บอนเครดิต นะครับเพื่อที่จะมา offset นะเอามาทำให้ทั้งหมดที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะครับนะ offset กันให้เป็นศูนย์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในงานนี้ นะเราคาดการไว้ประมาณ แปดสิบ กับ เก้าสิบ อ่ะจริงๆเรามีการลดทำนู่นทำนี่แล้วเหลือออกมา เจ็ดสิบ ตันคาร์บอนนะ ผู้จัดงานนะครับคณะวิศวะสมาคมนิสิตเก่าใดๆก็แล้วแต่ต้องไปวิ่งหา หรือไปหาดูว่าจะไปหาคาร์บอนเครดิตเจ็ดสิบตันตัวเนี้ยนะครับมาจากไหน นะครับเพื่อเอามาออฟเซตกันทำให้จากเจ็ดสิบที่สร้างกับเจ็ดสิบที่แบบเอ้ยมันดีต่อโลกมาแล้วเนี่ยเอามานะหักลบกลบหนี้กันนะก็จะเกิดความเป็น neutral ซึ่ง ในงานนี้นะครับนะทางสมาคมนิสิตเก่าที่คณะเนี่ยเขาก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางบริษัทมิตรผล นะครับนะ ที่ ก็กรุณามาร่วมนะครับในการที่จะ ร่วมบริจาคนะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับให้ไอ้เจ็ดสิบตันหรือ carbon neutral คาร์บอนที่เหลือเนี่ยนะครับนะมาช่วยในการ neutral นะครับก็ทราบมาว่า ตัวนี้ก็มาจากโครงการนะครับในเชิงของที่เขาทำเรื่อง เรื่องของวัตถุดิบนะครับในลายอุตสาหกรรมของทางมิตรผลเขา นะอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องต้องขอบคุณเขานะครับ จากที่ดรโอเล่าให้ฟังให้ทุกท่านฟังมาทั้งหมดเนี่ยครับนะจะเห็นได้ว่าอันนี้คือ flow อันนี้คือ process ของการที่จะทำให้กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็น carbon neutral event ให้มันเกิดขึ้นเห็นไหมฮะก็จะมีความลึกลับซับซ้อนนะครับมีกระบวนการที่ต้องทำนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงครับนะดร.โอก็หวังว่า จะพยายามเต็มที่ให้น้องๆใน Senior Project นะครับหรือใน Capstone Project พยายามที่จะถอดบทเรียนออกมาเป็นผลงานวิชาการนะแล้วก็เผื่อว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหรือท่านครูบาอาจารย์หรืออบต.อบท.ต่างๆอาจจะเอาสิ่งนี้นะครับไปศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้ต่อได้นะครับจากการที่พวกเราทำจริงนะ เกริ่นตอนต้นไว้ ว่าจริงๆแล้ววันนี้อยากคุยสองเรื่อง นะครับใช้เวลากับเรื่องแรกไปเกือบหมดแล้ว เรื่องที่สองเนี่ย ที่อยากจะคุยด้วยและอยากทิ้งท้ายเอาไว้เดี๋ยววันเสาร์หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับนั่นก็คือ หลายท่านจะเริ่มตั้งคำถามว่าอ้าวแต่จริงๆแล้วมันก็เกิดเนี่ยอาจารย์โอ ถูกไหมครับเพราะผลสุดท้ายคือจริงๆแล้วเรามีเท่านี้ที่มันสร้างที่มันเกิดขึ้นนะ การที่มันเป็น neutral ก็คือพูดพูดแบบง่ายๆก็คือเราไปหาคนบริจาคเราไปใช้เงินแก้ปัญหา ในการซื้อสิ่งนี้มา แต่ถ้าในอนาคตอุตสาหกรรมกิจกรรมหรือใดๆสิ่งที่เราทำเราอยากให้มันเป็นศูนย์จริงๆ neutral เป็นกลางกับเป็นศูนย์ไม่เหมือนกันนะครับเป็นกลางคือหาอะไรมา offset แต่เป็นศูนย์คือ ต้องหากระบวนการเทคโนโลยีหรือวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่จะเก็บไอ้พวกเนี้ยนะครับที่มันเกิดเนี่ยเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบตันพวกเนี้ย ให้มันหายไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง นะครับ storage มันไว้ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สอง bullet ที่สองที่ขออนุญาตทิ้งท้ายเอาไว้ นะเป็นน้ำจิ้มให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะได้มาติดตามรายการ enviinsider ของเรา ในวันเสาร์หน้าเพราะ วันเสาร์หน้าครับนะดร.โอจะมาพูดต่อเนื่องว่า ไอ้การที่เราจะจัดการทำให้มันเป็นศูนย์เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีที่อาจจะผ่านหูผ่านตาหลายท่านมาระดับหนึ่งแล้วนั่นก็คือคำว่า ซี ซี ยู เอส Carbon Capture Utilization and Storage มันคืออะไรนะครับ แต่ละอันมันมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างนะครับมันมีเทคโนโลยีมันมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจ นะ วันเสาร์หน้าบอกตามตรงครับห้ามพลาดนะครับรับรองสนุกสนานแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์น่าจะเป็นความรู้ด้วยว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะเก็บตรงนี้จากสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นเนี่ยนะครับเราทำอะไรได้บ้างราคาแพงไหม นะครับ เดี๋ยวรู้กันวันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันเสาร์วันนี้ครับดรโอศาสตราจารย์ดรพิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับเรียนเชิญมาเป็นแฟนประจำและอย่าลืมครับช่วยแชร์คอนเทนต์ดีๆอาคลายดีๆอย่างนี้ครับ ให้กับคนที่ท่านรักให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ ได้เข้าถึงแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะ first thing first ครับความเข้าใจที่ถูกต้องจะนำไปสู่ ความที่เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างนะครับและเมื่อเขาเริ่มลงไม้ลงมือทำบนความเข้าใจนั้น มันอาจจะต่อยอดไปสู่การพัฒนาสร้างนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงดีๆให้กับประเทศไทยและกับโลกใบนี้ครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้ากับรายการ enviinsider สวัสดีครับ